สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ <coughs> ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเรานะคะ ชุดจับ 4 ตัวนะคะ แอดลืมลงนะคะ ก็เลยลงในคลิปนี้เลยนะคะ คลิปจับ 3 ตัวนะคะ ชุดเต็มนะคะ ทุกคน เรามีชุดเต็มชุดเล็กให้นะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อ วันนี้แตก 3 ตัว แตก 4 ตัว เอาให้ได้นะคะ ทุกคนนะคะ อ้าย เอาให้ได้ค่ะ สู้ๆ ค่ะทุกคน เอ้า มาดูกันนะคะ แนวทางของเรานะคะ นี่งวดก่อนก็เข้าโต๊ดไปนะคะ ชุดนี้นะคะ FC บอกว่ารอชุดนี้อยู่ แอดว่าแล้วนะคะ แอดลืมอะไรนะคะ <laughs> ลืมจับ 4 ตัวให้ FC ค่ะ โอ้ย อันกำลังจะอัดคลิปทีไรนะคะ ไอ้นี่ก็เด้งมาตลอดเลยเนาะ นี่นะคะ ทุกคน เข้า 8694 นะคะ หวยออก 6849 นะคะ 6849 เนาะ เออ สลับตำแหน่งกันค่ะ เกือบค่ะ เกือบ แอดจับให้ FC ติดแตก 4 ตัวนะคะ แอดจับนะคะ 6784 นะคะ โอ้ย ถ้าตัวนี้เป็น 6984 นะคะ เมื่อไหร่ไม่รู้จะมีบุญมีวาสนานะคะ จับได้ ถามว่าแอดเคยจับได้ไหม ยังไม่เคยจับได้เลยนะคะ ยังจับบ่ทันได้เลย 4 ตัว โอ้ย ยากคักจ้ะ 4 ตัวนะคะ อย่าว่าแต่ 4 ตัวเถอะ สองตัวข้อยยังจับบ่เข้าอยู่ เอานี่เด้อ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูชุดนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปนะคะ ก่อนที่จะไปอันนี้นะคะ เราก็จะให้ดูหลักลงหลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ ดูหลักร้อยเนาะ หลักร้อยชุดเต็มนะคะ แล้วก็สองตัวบน แล้วก็ชุดไอ้นี่นะคะ นี่เนาะ หลักร้อยของเรางวดนี้ให้แบบนี้นะคะ เอาก็ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางเนาะ แนวทางไผแนวทางมันก็ลองเบิ่งจ้ะ ลองดูนะคะ ว่าจะเป็นฐานไหนที่มานะคะ ตัวไหนที่มา 16 เอ้ย 1 2 3 4 5 6 นะคะ แต่นะคะ มันมีแต่นะคะ 2 ของเราติดดับนะคะ 2 ติดดับ แอดก็เลยให้ 1 3 4 นะคะ 2 นะคะ ชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่ไม่มีนะคะ แต่ว่าเอาไปเป็นตัวสุดท้ายนะคะ เขาก็หิวตื่นสายค่ะ ตื่นสายนะคะ สองตัวล่าง สองตัวบน FC น่าจะดูแล้วนะคะ FC ก็น่าจะดูแล้วเนาะ สองตัวล่าง สองตัวบนนี่นะคะ อันนี้ก็สองตัวบน เราจะไปจับสามตัวบนนะคะ เราได้หลักร้อยกันแล้วเนาะ นี่นะคะ อันนี้ให้ดูนานหน่อยนะคะ อันนี้ชุดเน้นของเรานะคะ แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไหม หลักร้อยจะเป็นตัวไหนนะคะ จะเป็น 1 เป็น 3 เป็น 4 หรือว่าเป็น 5 เป็น 6 หรือจะเป็น 2 นะคะ หรือจะไม่เข้านะคะ ก็ต้องลองดู อันนี้ชอบส่วนตัวแอดก็เลยลองจับดูนะคะ 1 2 3 3 2 3 4 2 3 นะคะ อันนี้ชอบส่วนตัวมากหลายค่ะ มากหลาย 23 ค่ะ ก็เลยลองดู หรือมันจะเป็น 175 175 นี่เลขธูปเก่าเราเลยเนาะ 185 โอ้ ขอให้มีในชุดเล็กนี้หน่อยเถอะ ชุดเล็กชุดเน้นนี้นะคะ ทุกคนเนาะ ชุดเน้นชุดเล็กนี้นะคะ โอ้ย ถ้ามีคือสิจึ้งเลยค่ะทุกคน โอ้ย 173 ก็สวย จักจะไม่รู้จะมาตัวไหน แต่ว่าแต้มหลุด 3 งวดติดแล้วนะคะ แต้มบนนะคะ งวดนี้ก็ต้องรอดูละค่ะ วันจันทร์ปราบเซียนนะคะ หรือจะเป็น 94 ตัวเดิม โอ้ย อีหยังก็ได้ว่าแต่ข้อยถืกนำหมู่เนี่ย งวดว่าหั้นนี่ถืกกินคักคักคักค่ะ ตายหมด แอดไป <laughs> แอดไปบ่ถืกค่ะ อ้าย เสียดายค่ะ จะถ้าไปแต่ชุดบนนี่ได้เงินเลยนะคะ ชุดบนชุดล่างเนาะ มีชุดบนให้ มีชุดล่างให้นะคะ ทุกคนคัดเอาเลือกเอาเด้อค่ะ ไปตัดกันเอานะคะ เพราะว่าแอดก็ตัดไม่ถูกนะคะ ทุกคน ทุกคนก็เหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ เน้นก็ไม่เคยเข้าเลยนะคะ เน้นก็ไม่เคยเข้าเนาะ เหมือนที่ทุกท่านให้ทุกท่านดูนั่นแหละจ้ะ เอาลองดูเด้อ ลองเอาไปคัดเอาเลือกเอานะคะ แอดก็คัดของแอดนะคะ คัดของแอดด้วยนะคะ แล้วก็ไปทางใจที่เอนเอียงด้วยนะคะ สูตรด้วย แล้วก็เลขตัวเองชอบด้วยนะคะ ทุกคน ส่วนมากจะไปตามใจฉันนะคะ ตามใจฉันนะคะ เอนเอียงไปทางใจมากกว่านะคะ สูตรนะคะ ส่วนสูตรก็ว่ากันไปตามสูตรที่ทุกคนเห็นนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ชุด 4 ตัวนะคะ ก่อนที่เราจะไป 3 ตัวชุดใหญ่นะคะ 3 ตัวชุดใหญ่ ให้ดูชุดนี้นานหน่อยนะคะ งวดนี้จัดเพิ่มเป็น 7 ชุดนะคะ ทุกคน มาดูนะคะ วันจันทร์ที่ 28 นะคะ จับ 4 ตัวชุดเต็มนะคะ จับ 4 ตัวชุดเต็มหลักพันนะคะ 5 6 7 8 9 0 นะคะ 5 6 7 8 9 0 นะคะ หลักร้อยนะคะ 6 5 4 3 2 1 นะคะ หลักสิบบนนะคะ 7 8 9 0 1 2 นะคะ หลักหน่วยบนนะคะ 3 4 5 6 7 8 นะคะ ใครจะจับยังไงก็จับเอานะคะ แอดก็งวดก่อนเข้าโต๊ดใช่ไหมคะ งวดก่อนเข้า 4 ตัวโต๊ดนะคะ งวดนี้นะคะ แอดจับ 5 6 7 3 5 6 8 4 7 4 9 5 นะคะ 6 5 8 4 เลขสูงเลยนะคะ 8 3 0 6 นะคะ 9 2 1 7 นะคะ 0 1 2 8 2 3 ข่อยอยู่ไสบาด <laughs> บ่มีจักโตเลย ตายบ่เฮา รอดบ่น้อ ว่าซั่น เอาลองดูค่ะ ลองดูเด้อ แอดคือจับได้แบบนี้ค่ะ แอดจับได้แบบนี้นะ ไสละ 1 2 3 แอดบ่มีจักโตเลย โอ้ แต่ว่าแถบนี้เลขสวยได้ 84 นี่ โอ้ แต่ว่า 8 มันยังไม่มาเลยนะคะ นี่ โอ้ย 128 นี่เลขมงคลนี่อย่าลืมเด้ อย่าลืมเด้อเลขมงคลนะคะ นี่เห็นบ่ 27 28 นี่มันมีเด้นี่ 10 บนนะคะ โอ้ย ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ มี 27 28 นะคะ ทุกคน จัดไปนะคะ จัดไป เลขมหามงคลซื้อได้บ่น้อ เลขวันที่นะคะ เลขวันที่ 10 นะคะ 10 มีโอกาสน่าลุ้นไหมนะคะ 10 นี่มันไปเด่นล่างนะคะ ของแอดนะคะ หรือมันจะขึ้นบนค่ะทุกคน เอาแคปเลยค่ะ แคปเลยนะคะ มาแล้วค่ะ จัดไปเด้อค่ะ จัดไป ว่าสิไลฟ์สดคือสิบ่ได้ไลฟ์ละจ้ะ หิวข้าวละจ้ะ อ้าว พูดไวไปไหมนะคะ ค่อยๆศึกษาแนวทางกันไปนะคะ ทุกคน เอาแคปแล้วบ่ เดี๋ยวให้ FC แคปก่อนนะคะ จดจ่อไว้เพิ่นแคปก่อน อันนี้ก็ลองจับดูเอาเด้อค่ะ ไผจับเก่งก็จับเอาค่ะ แอดจับบ่ได้เลยค่ะ โอ้ย มันก็เข้าของมันละค่ะ แต่เราก็จับไม่ได้ งวดก่อนนี่สามตัวชุดใหญ่เข้าไหม เข้าค่ะ แต่ว่าไปติดดับนะคะ มันไปเข้าตรงไอ้หลักสี่นะคะ ไปเข้าตรงสี่หลักร้อยนะคะ มันเข้าคู่โต๊ดนั่นเนาะ บ่ได้เอาแล้วค่ะ ตายหมดเลยชุดเล็กชุดใหญ่นะคะ แอดงวดก่อนนี่จุกหนักค่ะ งวดนี้ละสิเอาคืนแม่นบ่บุล่ะ เราต้องคิดในทางที่ดีไว้นะคะ เอาจับกันเอาเองนะคะ ทุกคน แอดก็จับพลาดเช่นเดียวกันนะคะ จับบ่เก่งค่ะ แอดจับไม่เก่ง ชอบตัดตัวไอ้นี่ออกนะคะ ตัวที่ได้เงินน่ะตัดออกดีดีๆ นะคะ ชุดสามตัวชุดใหญ่นะคะ สามตัวชุดใหญ่ของเราได้แบบนี้นะคะ สามตัวชุดใหญ่ เอาลองดูเด้อ มันคือเป็นแนวนี้บ่ค่ะ งวดนี้ 143 นะคะ เราเอา 143 ขึ้นก่อนเลยนะคะ เพราะว่า 2 ติดดับนะคะ หลักร้อยแล้วค่ะ เราเน้นไปที่ 134 นะคะ หน้าแรกแคปเลยค่ะทุกคน ตามนี้เลยนะคะ แต้ม 3 ตัว 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะเข้าไหมนะคะ เพราะว่าแต้ม 3 ตัวเราหลุด 3 งวดติดแล้ว น่าเสียดายมากๆ เลยนะคะ ทุกคนไปเอาตัวที่แอดไม่มีนะคะ ไหนๆ มันก็ชอบออกตรงข้ามกันกับแอดแล้วนะคะ ก็ไปเอาแต้มที่แอดไม่มีนั่นแหละค่ะ สามตัว มันสิออกพุ้นละค่ะ เบิ่งทรง เวลาเรามีมันไม่มาค่ะ อ้าว เด่นบนนะคะ 2 3 4 5 มันสิคืออยู่บ่ เป็นตามาอยู่บ่ อุ๊ย แต่ว่าเลขแถบนี้สวยนะคะ ทุกคน สวยเนาะ เนี่ย 173 174 175 176 อะไรเนี่ย สวย สวยๆ นะคะ แถบแรกเนี่ยค่ะ แถวแรกนี่สวยเด้ค่ะ แอดว่ามันต้องเป็นแถวแรกนี่แหละค่ะ สิมานี่ แถวนี้นะคะ นี่เห็นบ่ สามแถวหน้านี่ สามแถวหน้านะคะ ไม่รู้ว่าเด่นมันจะเข้าไหมนะคะ เด่นมันจะไปถูกตัวไหม เอาแคปค่ะ แคปไว้ดูกันก่อนนะคะ ชุดเต็มงวดก่อนนี่เข้าชุดโต๊ดนะคะ เข้าคู่โต๊ด แต่ว่าไปเข้าตัวดับนะคะ ไปเข้าตัวติดดับนะคะ คู่โต๊ดตัวติดดับก็เลยไม่มีใครได้ ก็เลยเงียบกริบเลยค่ะ แล้วก็มาตายดับอีกนะคะ มาตายดับหลักสิบอีก ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ว่ากันไปตามสูตรจ้ะ วันนี้ก็งดดับไปก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวดับแทนเลขนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ เป็นตาคือบ่จ้ะ ตัวใดดังเนาะ ตัวใดดัง ตัวไหนดังก็อัดไปเลยค่ะทุกคน <laughs> สิ 28 นี่แล้วค่ะ เลขวันที่ 7 28 นะ 287 บ่มีบ่ 728 บ่ค่ะ 287 ก็นี่แล้ว เลขมหามงคลนี่ ดันไปติดดับสองไอ้นี่อีกนะคะ สองหลักร้อย เฮาก็สลับตำแหน่งใหม่ติล่ะ มากันเลยนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ ทุกคนนี่ ตัวไหนที่ติดดับนะคะ แอดก็เขียนปากกาสีนี้ให้ นี่ 278 นี่เลขมหามงคลนี่เนาะ 278 นะคะ เอา อันนี้หน้าที่สองนะคะ อันนี้หน้าที่สองก็ 56 นะคะ เป็น 562 นะคะ หลักร้อยนะคะ เราจะใช้หลักร้อยทั้งหกตัวนะคะ นี่เนาะ แอดก็เขียนให้ดูนะคะ เขียนให้ดู ทำให้ FC ดูนะคะ แต่ว่านะคะ แต่ว่าไอ้ 2นี่มันติดดับหลักร้อยนะคะ แต่ว่าดับเราก็สายแข็งอยู่ด้วยค่ะ ดับหลักร้อยสูตรนี้นะคะ แต่ว่าไม่รู้จะยังไงนะคะ วันนี้เอาขอให้ดับเอาอยู่นะคะ หรือว่ามันจะไปเข้าคู่โต๊ดอีกนะคะ ห่วย มันเป็นดับร้อย ดับหลักร้อยตัวนี้นะคะ สายแข็งอยู่ด้วยจ้ะ แข็งคู่ตัว นี่นะคะ ยังไม่หลุดเลยนะคะ ดับหลักร้อยสูตรที่2เนี่ยค่ะ เห็นบ่เนี่ย นี่นะคะ 2 กับ 7 ค่ะ ดับหลักร้อยของเราเนาะ ติด 2 กับ 7 นะคะนี่ แต่ว่าตัวนี้ใช้งานจริงนะคะ ใช้งานจริงเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าสายแข็งอยู่ด้วยจ้ะ อาจจะมาเต็มๆก็ได้เนาะ ว่ากันไปตามแนวทางนะคะ อาจจะเป็นอีหยังแล้วค่ะ ก็ขอให้เรามีนะคะ ขอให้เรามีใน 3 ตัวของเรา ชุดเน้นนะคะ ชุดเน้น ชุด 3 ตัว ชุดเล็กนี่แหละค่ะ 3 ตัวชุดเล็กชุดเน้นนะคะ ที่ FC จะไปนะคะ โอ้ย ขอให้มาตัวชุดเน้นเนาะ ชุดเน้นชุดไอ้นี่นะคะ FC จะได้ปังกันนะคะ เอา อันนี้ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มค่ะทุกคน แคปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้เป็นแนวทางที่ดีเลยนะคะ ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ว่าจะไลฟ์สดให้ FC ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วนะคะ ทุกคน ไปหากินข้าวกินน้ำแล้ว สิไปเบิ่งซีรีส์ค่ะ <laughs> ไปเบิ่งซีรีส์ ติดซีรีส์ค่ะจ้าทุกคนนะคะ พักผ่อนสมองนะคะ เบาสมองเนี่ย แอดจัดไปแล้วนะคะ ของแอดจัดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไม่ทันการนะคะ เอา ใครซื้อได้ก็จัดเด้อ ตอนแอดจัดยังไม่เต็มนะคะ เลขยังไม่เต็ม เลขยังไม่ปิดนะคะ เลขยังไม่เต็มไม่ปิด เอา วันนี้ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังเนาะ ขอให้ตอนเย็นเราได้เฮยกช่องกันนะคะ ได้กรี๊ดได้กร๊าดกันกับเพื่อนเขาบ้างเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน โชคดีค่ะ บ๊ายบายจ้า